สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ Arsenal U21 Channel นะครับผมวู้ นะครับผมโดยในวันนี้นะฮะจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะโดยที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับควันหลงในเรื่องของตลาดในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับผมคืออย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะฮะว่าตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเราเนี่ยนะฮะได้มีการปล่อยนักเตะออกไปมากมายหลายคนเลยนะครับผมและหนึ่งในนั้นเนี่ยรวมไปถึงปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองอดีตกัปตันทีมของเราด้วยนะฮะผมโดยเป็นการยกเลิกสัญญาและโอบาปัจจุบันเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่กับ FC บาร์เซโลนาเรียบร้อยนะครับผมโดยจากประเด็นนี้เองแหละนะครับผมก็ได้มีการคิดว่า ผมเนี่ยอยากรู้ว่า ในมุมมองของแฟนบอลบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับเขามองยังไงกับในตัวของโอบาเมยองและเขาคาดหวังอะไรกับตัวโอบาเมยองนะครับผมก็ได้มีการคิดแล้วก็รู้สึกว่าถ้าผมอยากถามคำถามเนี่ยผมจะไปถามใครดีในประเทศไทยผมก็เลยคิดออกมาชื่อหนึ่งนั่นก็คือพี่ขวัญลามาเซียนะฮะโดยพี่ขวัญลามาเซียเนี่ยนะฮะผมถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แฟนบอลบาร์เซโลนาอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะฮะผมโดย แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมตั้งใจที่จะ เชิญพี่ขวัญมาพูดคุย video conference กันด้วยซ้ำนะครับผมแต่ด้วยความที่อาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ของผมเองนะครับผมรวมไปถึงยังไม่อยากรบกวนเวลาพี่ขวัญมากมายจนเกินไปนะฮะก็จึงได้เป็นการ เป็นในส่วนของการถามตอบธรรมดานะฮะผมก็ได้มีการถามคำถามพี่ขวัญไปเนี่ย3คำถามนะฮะผมแล้วก็ถือว่าได้คำตอบที่น่าสนใจมากพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนเรามาดูกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับผมโดยคำถามแรกเนี่ยนะฮะมันเป็นคำถามที่เรียกได้ว่าเบสิกเลยก็คือนะครับผมถามพี่ขวัญไปว่าพี่ขวัญรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับที่โอบาเมยองเนี่ยย้ายไปบาร์เซโลนานะครับผมโดยคำถามแรกเนี่ยนะฮะพี่ขวัญเขาก็ได้มีการตอบว่า เขาเนี่ยรู้สึกกลางๆรู้สึกเฉยๆคือไม่ได้รู้สึกดีใจแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่ นะครับผมเพราะพี่ขวัญเขามองว่าการเข้ามาของโอบาเมยองเนี่ยนะฮะมันถือว่าเป็นการเพิ่มตัวเลือกในเกมรุกซะมากกว่าการที่จะมาเป็นตัวหลักเป็นเดอะแบกของทีมนะฮะผมแต่พี่ขวัญเขาก็บอกว่ามันก็ยังมีเรื่องบางเรื่องที่เขาแอบกังวลอยู่เหมือนกันก็คือในเรื่องของพฤติกรรมของโอบาเมยองเองนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันแหละเนาะว่าโอบาเมยองเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมที่ออกจะดูงอแงนิดนึงนะครับผมและตรงนั้นเองพี่ขวัญก็ได้มีความกังวลเหมือนกันนิดนึงนะฮะแต่เขาก็ทิ้งท้ายเขาบอกว่าเขาก็คิดว่าโอบาเมยองเนี่ยน่าจะปรับปรุงตัวได้ที่บาร์เซโลนา นะครับผมนั่นคือคำถามแรกนะและคำถามที่2นะฮะก็คือผมถามว่าพี่ขวัญและพี่ขวัญเนี่ยคาดหวังอะไรในตัวจาก คาดหวังอะไรในตัวโอบาเมยองบ้าง นะครับผมโดยพี่ขวัญเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะฮะเพราะอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับทีมบาร์เซโลนาเองเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นทีมที่มีบรรดาเด็กดาวรุ่งเยอะมากเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอันซูฟาติ เปรดี้กาบี้หรือแฟรงกี้เดยองอะไรก็ตามแต่นะครับผมบาร์เซโลนาเนี่ยมีเด็กหลายคนที่เรียกได้ว่ามีความสามารถมี potential สูงแต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันแหละเนาะว่าบรรดาน้องๆดาวรุ่งพวกนี้สิ่งที่เขายังไม่มีก็คือในเรื่องของประสบการณ์นะครับและตรงนี้พี่ขวัญเขาคิดว่าโอบาเมยองเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยเพิ่มเติมตรงนี้ให้กับน้องๆได้มากนะครับผมและ อีกอย่างหนึ่งที่พี่ขวัญเขาบอกก็คือเขาคิดว่าการเข้ามาของโอบาเมยองเนี่ยนะครับผมมันน่าจะดีกว่าในเรื่องของอัลวาโร โมราต้าแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันเหมือนกันก็คือในช่วงของมกราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนที่บาร์เซโลนาเนี่ยนะเขาจะได้ โอบาเมยองนะครับเขาก็ได้มีข่าวกับโมราต้าเนี่ยเกือบทั้งเดือนเลยนะครับจนเกือบจะย้ายไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ย้ายนะครับจนสุดท้ายมันก็มาจบเนี่ยจบกับโอบาเมยองนะครับซึ่งพี่ขวัญเขามองว่าโอบาเมยองเนี่ยดีกว่าโมราต้าแน่นอนในเรื่องของการจบสกอร์ในเรื่องของประสบการณ์ดังนั้นพี่ขวัญมองว่า สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยก็คือในเรื่องหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการเข้ามาช่วยน้องๆในเรื่องของประสบการณ์รวมถึงการจบสกอร์ที่น่าจะมีความเฉียบคมมากพอสมควรนะฮะผมนั่นก็คือในเรื่องของสิ่งที่เขาคาดหวังจากตัวโอบาเมยองนะครับผมและข้อสุดท้ายข้อที่3ทุกคนข้อนี้ผมถามพี่ขวัญไปว่าพี่ขวัญ หลังจากที่พี่ได้เห็นข่าวโอบาเมยองเนี่ยพูดถึงอาร์เตต้าเนี่ยว่า อาร์เตต้าเป็นปัญหาเดียวกับโอบาเมยองเป็นปัญหาเดียวของโอบาเมยองที่อาร์เซนอลใช่ไหมครับรวมไปถึงเห็นข่าวโอบาเมยองในเรื่องของพฤติกรรมในช่วงหลังๆและก็ย้อนไปอีกถึงพฤติกรรมก่อนที่เขาจะย้ายออกจากดอร์ทมูลด์เนี่ยมันมีระหองระแหงมาตลอดผมก็ถามพี่ขวัญไปว่าตรงนี้พี่ขวัญมีความกังวลไหมว่ามันจะเกิดขึ้นที่บาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้พี่ขวัญบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกกลัว ไม่ได้มีความรู้สึกกลัวหรือกังวลอะไรมากมายนะฮะเพราะเขาบอกว่า สภาพแวดล้อมต่างๆที่บาร์เซโลนาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากอาร์เซนอลและดอร์ทมุนด์พอสมควรซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะช่วยโอบาได้ไม่มากก็น้อยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกกันว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเขาได้มีการคุยกับโอบาตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ก่อนจะเซ็นสัญญากันแล้วว่าโอบา สิ่งที่ถ้าเกิดคุณเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำตัวไม่ดีเนี่ยคุณงอแงหรือคุณมีปัญหาอีกเนี่ย เราสามารถที่จะยกเลิกสัญญาคุณได้ตลอดเลยนะ ดังนั้นถ้าคุณยังทำพฤติกรรมแบบเดิมอีกเนี่ย คุณไปแน่นอนดังนั้นการที่โอบายอมรับข้อเสนอตรงนี้มันก็น่าจะ เรียกว่าไงมันเป็นการการันตีในมุมมองหนึ่งแล้วว่าโอบาเนี่ยรับรู้ตรงนี้แล้วดังนั้น โอบาคงจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยง่ายๆแน่นอนดังนั้นพี่ขวัญเขาจึงมองว่ามันไม่ได้มีความกังวลอะไรมากในส่วนของตรงนี้นะฮะเพราะว่าได้มีการพูดคุยกันแล้ว ตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะแล้วก็เขาก็บอกอีกว่าเหมือนกับว่า สถานการณ์ของโอบาในทีมบาร์เซโลนาปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงมากมายเท่ากับตอนอาร์เซนอลดังนั้นถ้าหากว่าเขาจะมาเรียกร้องสิ่งต่างๆมากจนเกินไปเหมือนตอนที่อยู่อาร์เซนอลหรือว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาทำไม่ได้แน่นอนดังนั้นพี่ขวัญเขาจึงรู้สึกว่าไม่ได้กังวลอะไรเลยในเรื่องของตรงนี้ นะฮะผม โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับจบไปแล้วสำหรับ3คำถามที่ผมเลือกที่จะถามพี่ขวัญลามาเซียนะครับในเรื่องของการที่เขาได้โอบาเมยองไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะฮะผมและเพื่อนๆล่ะนะครับผมรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับเห็นด้วยกับพี่ขวัญหรือไม่หรือว่ามีความเห็นแตกต่างอย่างไรเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วสุดท้ายนี้นะฮะ ใครที่เข้ามาดูนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะฮะในอนาคตเนี่ยเราจะมีคลิปต่อๆไปที่น่าสนใจอีกมากมายให้ได้รับชมกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ อย่าลืมนะสุดท้าย <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะย้ำรอบที่3แล้ว บ๊ายบาย